จังหวัดสงขลานะคะได้รณรงค์ให้ทุกคนนั้นได้สวมใส่ผ้าไทยนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะจังหวัดสงขลารณรงค์สวมใส่ผ้าไทยตลอดปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและตามประกาศคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติค่ะ นางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบประกาศให้ 12 สิงหาคมเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดสงขลานำโดยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้รณรงค์ให้ทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาคเอกชนและประชาชนชาวสงขลาได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมเรื่องผ้าไทยเป็นที่ประจักษ์มาอย่างยาวนานจากสิ่งทอท้องถิ่นที่สูญหายไปให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
นอกจากนี้ครับยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ ด้วยการประชาสัมพันธ์เชิญชวนสวมใส่ผ้าไทย โดยเฉพาะผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดสงขลา อาทิผ้าทอเกาะยอ ผ้าทอกระแสสิน ผ้าทอบ้านสะพานพลา ผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมจากยางกล้วยเป็นต้นนะครับ และในวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ตลอดช่วงปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็จะมีการรณรงค์ต่อเนื่องต่อไป เพื่อให้คนไทยได้เห็นคุณค่าและตระหนักถึงความสำคัญของผ้าไทย และร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อนมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปนะครับ
ร่วมกันสวมใส่ผ้าพื้นเมืองของสงขลานะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าทอเกาะยอหรือว่าผ้าบาติกหรือผ้ามัดย้อมหรือผ้าอย่างกล้วยมีเยอะแยะนะคะก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือณขณะนี้เนี่ย เราได้ประกาศให้ ผ้าทอเกาะยอลายราชวัตรเป็นลายประจำจังหวัดนะคะแล้วก็ทางอาจารย์ทางผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆก็กำลัง นำเสนอเรื่องนี้เพื่อที่จะอนุรักษ์รักษาไว้แล้วก็เผยแพร่ไปยังกลุ่มอื่นๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผ้าทอของเราเนี่ย เขาเรียกผ้าทอที่ ถ้าไม่มีการสืบสานรักษาและต่อยอดมันก็จะหมดไปจะมีศูนย์นิทรรศการเรียนรู้การอนุรักษ์การทอผ้าเกาะยอนะคะอยู่ที่วัดโคกเปี้ยวตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาตรงนี้ก็จะเพื่อที่จะเป็นการ รักษาไว้ซึ่งผ้าเกาะยอของเรานะคะ
ด้านนายปัญญาภูลศิลป์นะคะ1ใน 90 บุคคลต้นแบบเชิดชูภูษาศิลป์เฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นรางวัลที่ได้จากการฟื้นฟูและต่อยอดผ้าไทยกล่าวว่าผ้าไทยนั้นเป็นผ้าที่มีเสน่ห์ผ้าไทยแต่ละผืนที่ถูกรังสรรค์โดยช่างทอชาวบ้านที่ตนเองเรียกว่าศิลปินเพราะผ้าแต่ละผืนถึงแม้จะใช้คนคนเดียวกันในการทอแต่ละช่วงเวลาเสน่ห์ของผ้าก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสได้ครอบครองผ้าไทยหรือนำผ้าไทยมาสวมใส่ถือว่าคุณได้ครอบครองงานศิลป์ชิ้นดีที่สุดชิ้นหนึ่งเช่นกันค่ะ
โดยต้องบอกครับว่าปัจจุบันผ้าไทยสามารถนำไปประยุกต์ออกแบบให้เหมาะสมกับวัยและโอกาสที่จะใช้งาน เขาบอกว่าใส่ผ้าไทยกันให้สนุกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยการอนุรักษ์ส่งเสริมต่อยอด รวมทั้งเป็นการสร้างค่านิยมการแต่งกายด้วยผ้าทอของไทย ให้ประชาชนในทุกเพศทุกวัย ได้สวมใส่ในทุกโอกาสตั้งแต่วันนี้และตลอดปี 2565 ครับ
มีการทอผ้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับตามหลักฐานที่ปรากฏนะครับแล้วก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วหลักๆของผ้าทอกยเนี่ยดั้งเดิมก็อาจจะมีเรื่องของการทอผ้ายกด้วยซึ่งผ้ายกเนี่ยคือผ้าทอที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้สำหรับชนชั้นสูงในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของการทอผ้ายกหรือลวดลายเนี่ย ถามว่าจะต่างกันจากที่อื่นไหมอาจจะไม่ได้ต่างแต่ว่า มันจะมีเสน่ห์บางอย่างซึ่งต้องมาสัมผัสเองถึงจะรู้ไอ้ผ้ามันสวยนะมันไม่ใช่ผ้าที่แบบใส่แล้วมันไม่สบายเลยจริงๆมันก็ใส่ได้สบายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้มีโอกาสครอบครองผ้าไทยหรือนำผ้าไทยไปใส่เนี่ยถือว่าคุณได้ครอบครองงานศิลป์ชั้นดีที่สุดชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ